สวัสดีค่ะเพื่อนเฟซบุ๊กทุกคนนะคะจาก เฟซบุ๊กกระล่อนนะคะ เออคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมาร้องเพลงให้ฟังพร้อมกับคลิปแต่งหน้าโชว์อะไรอย่างนี้ เออหลายคนแบบขอบคุณมากเลยนะคลิปแบบนางแบบ เออ นี่กูแต่งแบบนางแบบเลยเนี่ยตามแบบเป๊ะๆเลยนะเนี่ย กูแต่งแบบบียองเซ่เลยนะมึง เออคลิปนี้ไม่มีอะไรจะมาร้องเพลงคนทางนั้นให้ฟังเวอร์ชันกูเองเห็นไหมคิ้วกูสวยปะล่ะเออ โอเคนะแต่กูร้องเนี่ย ก็วันนี้ฟังประมาณร้อยกว่ารอบ เออ ไม่มีอะไรมากเนี่ย กูก็เลย search ในเน็ตเลยเนี่ย กูยังจำไม่ได้เลยมันร้องไง เออ มาฟังเลยเนาะ <coughs> คนเสียงเพราะต้องเข้าใจ หลายครั้งที่มองไปบนฟ้า ทุกๆครั้งฉัน ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมา ข้างในอยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลาเนิ่นนาน จากวันนั้นที่เราต้องไกล อยู่ตรงนี้เธอเป็นเช่นไร อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอในทุกวันแล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เมื่ออย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ก็นอนห่ม ก็ห่มผ้านอนก็หลับฝัน หากเธอเหงาก็หากเธอเหงาแล้วคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิมเหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนอยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ โอเคค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้าง วาเลนไทน์เนาะ